สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดี เฮ้ยมีหนาวบ่ นะ ก็วันนี้หมอกลงเยอะมากนะทุกคน โอ้มาวันนี้พอดี แต่มีอะไรกับข้าวอะไรนอกมื้อนี่
เครื่องในงัว
โอเค เดี๋ยวจะซื้อไปลงวัดก่อน เอาสองถุงค่ะ โอ้ นี่นะคะทุกคน
ว่าจะอ่อมกระดูกหมูไป
อ๋อ
กับของยายอุ่นมารวมกัน
บอก <laughs>
ของค่อยซื้อมาวันนั้นร้อยหนึ่งแบบนี้ของยายอุ่นซื้อมาอีก
อืม อืม สองถุง
ตอน
วันนี้พระเยอะนะ
พระเยอะพระมาแล้ว
อืม พระเพิ่นมาเตรียมรอรับกฐินบ่
กฐินแต่ว่า ผู้บาลาที่แม่นเพิ่นมาอยู่พี่บอกกับผู้บานิ่นนั่น
อ๋อบ่
อืม
อ๋อครูบาลักกับครูบานินบ่อันอันตำหลังน่ะ บ่ โอ้
แดงกระเทียมมาแล้วครับพริกแห้งหอมแดงกระเทียมมาแล้วนะครับเด้อพริกแห้งหอมแดงกระเทียมมาใหม่
วันนี้น่าจะเด็ดนะทุกคนหมอกลง มอง เนี่ย แทบมองไม่เห็นเลยนะ โอ้ยายอุ่นเอามานั่ง รับเหมาะแต่เช้าแท้ เป็นเลยยายใครแน่แล้วบอ
เออไม่ได้นะเบาเป่าว่าว่านี้
เออ อ่ะ มื้อนี้เบากว่ามื้อวานมื้อเดี๋ยวมื้ออื่นก็เบากว่าอีมื้อนี้
ละ
เออ แต่นั่งนั่งตรงได้หึงแล้วบ่ยาย นั่ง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 ได้หึงแน่แล้วบ่
มีบอกเจ็บกระโดดกันทุ่มหนังเดี๋ยวนี้ละเจ็บมองขีดยากันเหรอ
บ่
อืม
โอ้ แต่นั่งได้หึงแน่จังน้อยแน่แล้ว
เออวันนี้คือ
นั่งได้นานกว่าเดิมแล้ว
มันอันเมื่อวานนี้มันถ่ายดิ
เออ บ่
ป้าน่ะโมลงเหตุใช่ไหมคุณ
อืม เหมาะลงแห้งมื้อนี้น่ะ
เออ
โอ้อายายได้มาคิดน้อยไปทางเลย
อ้าวเขาขอโปมาขายเมื่อวานนี้ล่ะ
อ๋อมาคิด
หกสิบบาทมึงเนี่ยน้อยขายก็รู้กันว่า
<laughs>
กันบอกกันว่าเสมมัน
ครึ่งโลละมา
เหรอ
ครึ่งโลละมายาย
จักกันว่าเสมมันคือเอ็ดน้อยแท้แหละ
ครึ่งโลหกสิบบาท
ไม่ทันได้อันน่ะ ไม่ทันได้อันปิดควันอยู่กันน้ำไม่ได้ปิดมันนี้กันว่า
อืม ว่างครึ่งโลฮะละอันนั้นนะ
เออ
เออก็มาคิดแพงจูนี่นะ ร้อย
เห็นเขาเห็นเขาโน่น
ก็ถือโลละร้อยเช้า
เขาโน่นน่ะไม่ได้เจ็บมันมิดนึงกระเท้าเขาลงมาแหละ
อืม
เงาเงาแหละยางออกมาเช้านี้แหละเออมีวาวเงาก็รู้เออ
เออใครแน่ โอ้ดีขึ้นเยอะแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดีขึ้นกว่าวันนี้
นั่นล่ะ เอาป้าป้าเจอกระถิ่นจะกันไม่ลงไปแล้วกันเนาะ
อืม เออ ถ้าไปไม่ได้ก็สาธุอยู่ที่บ้านนี่แหละยาย
เออสาธุอยู่เดินแหละ แต่ฝากเงินไปต้อมยอดน้ำเผาและยาดอกว่ะ
แมน อืม
ไปแล้วเลยคำหนังหึงไม่ได้เนาะ
แม่นั่งหึงไม่ได้อย่าดอกอย่าไปลำบากร่างกาย
อืม เออ
สังขารเฮาไม่ไหวเฮากะ
สังขารไม่ไหวแล้ว
แล้วจังไปสาธุอยู่เฮือนก็ได้บุญคือเดียว
สังขารไม่ไหวแล้วแล้วโย
อืมแม่น
กระเท้าคุณรักกระเท้าไปได้คนละยังไปวะ
อืม
เออ
นี่ก็มาซื้อต้มเมเตเอาไปลงวัดน้ำเขา
หยุด ไม่เตะตมบอก
อืมแล้วไอ้ต้มมันนี่นะต้มเครื่องใน
เขาเท้าตุ่มคนละเอาเขาเลยเอ็ด คนละกินอยู่บอกนั่นเลย
<laughs> จับ
แต่เขาไม่จะกินก็รู้โง่นะ เพราะเราตำมาโทมาเต้งเขาเองน่ะ
เออ อืม
มาโทไม่เป็นเอาเติมกันว่าเอามาตำในรถตู้เย็นอะไร
นี่มันแห้วแล้วบ่
มาเตะซื้อน้ำตักกระดูกอีชื่อนี่ละตำกินนะ
มื้อเช้ามันอ้วนพอแล้ว เส้นเดี๋ยวอ้วน ไปทานเดียวกันไหม นี่หมกปลาสิว อืมโอปู เปิดเรียนวันแรกวันนี้ เราลุ้นนะว่ารถครูจะมารับไหม ว่าเปิดวันแรก ถ้านั่นหละมารับเหรอนะอุ่นเนาะ มากินข้าวกันทุกคน อยู่ข้าวแต่เช้าเลย
ไปไม่หิวก็ได้แต่ว่าแต่เป็นน้องกิน
ลุกตั้งแต่ ตีหนึ่งครึ่งมันก็เลยหิวข้าว
ไม่เห็นเพราะก็รู้ว่าใครคนที่กับอางานแล้วทำมาดูเพชรมันน้อย
เออ
เลยลุกมาชาร์จแบต
ก็อยู่ด้วยป่าไม่หวานไม่เข้ม อยู่เป๊ะๆเลย อืม อืม มันบังมันหมูจำแล้วนะ ไม่น้อย ว่ามันหายแล้ว
มีที่จะมาโทรก่อน
ยังมาดูก็ได้ อยู่ไหนอ่ะ ฮะ บอก
เยอะ เยอะเลย
เออเรา
เยอะเลย
ลูกมาถามบ่ จะวางบ่เราบอกเยอะพาไปนั้นอุ้มปวดที่ไม่วาง แต่เราจะไปนะ บ้านให้เป็นคือเขาแล้วนะ คนที่เขาตัดตามเขานะเราตัวที่นะ
เยอะ
บ้านผม มันสินไหนมัน เห็นในกล่องเน็ตลงไหม
แล้วก็เส้นมันค่อยเนาะก็ปลูกก็เส้นดีมันค่อยเนาะ
มันหลุดละโอเค
มันโทรมาเลย
อ่าวันนี้วันพระใหญ่หรือเปล่านะเห็นยายกอง เพื่อน เย็บคันมักเบงนะคะแล้วก็เหน็บดอกไม้น่าจะเป็นวันพระใหญ่เนาะ